Kirkkonummi State of Mind, A D O D M C Rambo, Heinis, Köyhä, Jone ja T. Kromi katku hyvälle nenä ku pomma seinä, L E likainen etelä.
สวัสดีครับผมเซบาสเตียนนะฮะ วันนี้ไม่ได้มารีวิวอะไรทั้งสิ้นแต่จะมาขายรหัส พี บี นะครับยศหนึ่งดาวครับ ชื่อในเกมเป็นโกฮัง อันนี้มีคนมาฝากขายนะครับ พี่ชายผมเอง มีคนมาฝากขายนะ กดกดมวยแล้วเออมีคนมาฝากขายครับใน ในเฟซนะฮะ ก็จะไปดูปืนกันครับว่ามันมีอะไรบ้างครับ ปืนหลักนี่ครบทุกปืนนะครับผม คิดอาร์คกระสุนอะไรพวกนี้ครบทุกปืนนะฮะ เดี๋ยวจะมาไล่ไล่ดูไปเรื่อยว่ามีปืนอะไรบ้างนะ นี่คิด มีคิดมีอาร์คทองนะหนึ่งวัน อาร์คนี่อาร์คแรครับเจ็ดวันนะ จี อาร์ เอส สี่วันนะครับ นี่จะมีอะไร วี ไอ ซี นะ ไดบู โอ้ มีนี่ด้วย เอ ล จี จี เอส แอล สองพันสิบห้า สามสิบวันนะครับผม นี่ออกซิเจนหนึ่งวัน นี่เอ็กมัดสามวันครับไซเลนเซอร์หนึ่งวัน คูปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง แล้วก็มีซากุระสองวันครับ เอ็มเพอเรอร์สามสิบ นี่มินไดบูสองหนึ่งวันนะ นี่ดอดอลฟินนะฮะยี่สิบสี่ ไดมอนด์นะฮะยี่สิบสี่วุฒิยี่สิบสี่นะฮะนี่หนึ่งวัน แล้วก็ อาร์ พี พี ไอ ซี สองสิบหก สิบแปดวันนะนะปืนหลักก็ครบนะคิดเยอะสุดครบ มีพิซซ่าวีแบ็กหนึ่งวันนะ พี วี ไอ ซี เอ้ย พี วี เออ พี วี ไอ ซี ถูกแล้วสามสิบนะที่สามสิบนะฮะซากุระสิบห้าครับ พีกระสุนเอ้ย มีพีกระสุนดิวนิกนะฮะดีดิวนิกนะฮะสามสิบเอ็ดวันนี่โอเอนี่คิดสามสิบนะฮะโอเอเจ็ดวันโอเอนี้ power ยี่สามนะเจ็ดวันสไนเปอร์ก็มีเราๆนี่ครับมีแค่สองวันนะนี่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 มีหนึ่งวันหนึ่งวันหนึ่งวันหกวันสามวันหนึ่งวันหนึ่งวันแปดวันนะมีจะขึ้นไลท์ บานครับลูกสองครับนี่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 ครับ หกครับ อ่า มีมีดแร่ด้วยฮะ ระเบิด มาดูหน้ากากครับว่ามีอะไรบ้าง หน้ากากก็จะมีของฟุตบอลโลกนะฮะเยอะอยู่ แล้วก็มี ดีเนบูสิบห้า มาร์ค จี เอส แอล สามพันสิบห้า สามสิบ ออกซิเดนสิบห้า เอ็มเพอเรอร์หกสิบ แล้วก็นี่นี่นี่ฮะ ไอเทมก็ไม่ไม่มีอะไรมากครับ มีสับไปยังเหลืออยู่สิบสองวันนะฮะที่เหลือก็หมดไปตามระเบียบครับผม เรามาดู ฉายาเมื่อดีกว่าว่าครบหรือเปล่า ฉายาครบทุกช่องนะครับ อ่า ครบทุกช่อง มีเพื่อนอาชีเดตนะฮะ ฉายาในครบทุกช่องนะครับผม มีฮานาฮิโร่เพื่อนด้วย อ่า ลดดาวด้วยครับเพื่อน นะฮะ ก็ตัวนี้ขายอยู่ที่ สามพัน บาทนะฮะ โอน ส่วนโทรผมไม่แน่ใจเท่าไหร่ แต่ ผมจะทิ้งลิงก์ติดต่อคนที่เขาฝากขายให้นะครับ อย่าลืม Facebook อย่าลืม inbox ไปเลยนะครับ ก็ เขาได้บอกมาว่าถ้าเกิดจะลดก็ ถ้าเกิดลดก็คุยคุยกันได้ครับ ก็เหลือประมาณ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ ครับ โอนครับ นะฮะ ก็ ไปแล้วครับ ก็อย่าลืมติดตามช่องนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวเกิดมีรหัสไหนมาขายผมก็จะทำลงเรื่อยๆ